สวัสดีครับหวีเจิ้งก็ได้เปิดเผยว่าอูจินเหยียนถูกแทนที่เธอทำงานหนักมาร่วมครึ่งปีแต่กลับได้เงินแค่ 5,000 หยวนนะครับใครคือนักแสดงที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ประสบการณ์ของเธอก็ไม่เพียงแต่เป็นตัวอย่างเล็กของการต่อสู้ดิ้นรนส่วนตัวของเธอเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนและความอยุติธรรมที่ซ่อนเร้นอยู่ในอุตสาหกรรมทั้งหมดอีกด้วย ในบรรดานักแสดงหลายๆคนเธอก็ไม่ใช่คนดังที่สุดแต่เหตุการณ์เปลี่ยนนักแสดงได้จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวางต่อสาธารณชนนั่นเอง เหตุการณ์นี้ก็เผยให้เห็นกฎเกณฑ์ที่ไม่มีใครรู้จักและการแข่งขันอันโหดร้ายภายใต้อิทธิพลของอุตสาหกรรมบันเทิงในปัจจุบันนะครับก็ลองจินตนาการถึงนักแสดงสาวที่เต็มไปด้วยความฝันและความหลงไหลก้าวเข้าสู่โลกที่แปลกประหลาดแต่ก็มีอนาคตสดใสในแห่งนี้เมื่ออูจินเหยียนได้รับบทบาทอย่างเป็นทางการเธอก็เต็มไปด้วยความคาดหวังเธอก็ได้ย้ายไปยังสถานที่ถ่ายทำล่วงหน้าหลายเดือนและก็เตรียมการต่างๆมากมายเพื่อให้ได้แน่ใจว่าเธอนั้นสามารถแสดงบทบาทได้อย่างเต็มที่เพื่อให้เข้ากับบทบาทเธอจึงเรียนรู้ภาษาท้องถิ่นสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นและอุทิศตนให้กับวัฒนธรรมนั้นและแม้กระทั่งมุ่งมั่นเพื่อความสมบูรณ์แบบในทุกช็อตในการทดสอบหน้ากล้องความพยายามและความทุ่มเทของเธอก็เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่รอคอยที่จะเติบโตอย่างแข็งแรงภายใต้แสงแดดนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามความโหดร้ายของโชคชะตาก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดเสมอนั่นเองในขณะที่เธอเตรียมที่จะเก็บเกี่ยวผลตอบแทนการปรากฏตัวของนักแสดงสาวชื่อดังอีกคนก็เหมือนฟ้าผ่าลงมาในอากาศนะครับเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในทันทีนอกจากที่อูจินเหยียนจะเสียโอกาสในการเล่นบทนำแล้วเธอก็ยังถูกขอให้ร่วมมือกับการถ่ายทำในทีมงานเพื่อปกปิดทุกอย่างอีกด้วย การจัดเตรียมดังกล่าวก็เปรียบเสมือนมีดที่แทงเข้าหัวใจของเธอนะครับแม้จะเจ็บปวดแต่ก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ ทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นเพราะความโหดร้ายของการแข่งขันหรือความไร้ความปราณีของกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้พูดออกมาของอุตสาหกรรมบันเทิงนะครับในระหว่างกระบวนการนี้อูจินเหยียนต้องการต่อสู้และการไตร่ตรองภายในแบบใดแบบหนึ่งเมื่อต้องเผชิญกับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมเธอเลือกที่จะเงียบและยืนกรานโดยรู้อยู่ในใจว่าอาชีพการงานคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นเองในบทสัมภาษณ์ของเธอก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าการได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่ยอดเยี่ยมถือเป็นโอกาสอันหาได้ยากสำหรับเธอที่จะเติบโตต่อไป ประโยคนี้ก็ไม่เพียงแต่เป็นการปลอบใจสถานการณ์ของเธอเท่านั้นแต่ก็ยังเป็นการมุ่งมั่นสู่อนาคตอีกด้วยในความคิดของเธอนะครับในการรักษาความรักและความเพียรต่องานศิลปะคือตัวอย่างที่แท้จริงของจิตวิญญาณแห่งสัญญาเมื่อเหตุการณ์ดำเนินไปผู้ชมก็เริ่มรู้สึกถึงประสบการณ์ของอูจินเหยียนบนแพลตฟอร์มโซเชียลนะครับมีการพูดคุยถึงปรากฏการณ์ต่างๆการเปลี่ยนแปลงบทบาทอย่างล้นหลามนะครับ หลายๆคนแสดงความสนับสนุนเธอและแสดงความไม่พอใจกับกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้รับการประกาศออกมาของอุตสาหกรรมนั่นเอง ชาวเน็ตต่างก็แสดงความไม่พอใจต่อสถานการณ์ของอูจินเหยียนด้วยเสียงต่างๆนานานะครับบ้างก็โกรธบ้างก็เห็นใจความใส่ใจร่วมกันนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรื่องราวของเธอปรากฏชัดเจนเท่านั้นแต่ยังกระตุ้นให้เกิดการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งถึงสถานะปัจจุบันของอุตสาหกรรมทั้งหมดอีกด้วย ในกระบวนการนี้นักแสดงรุ่นเยาว์จำนวนมากก็เริ่มตระหนักได้แล้วว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องปรับปรุงคุณสมบัติทางวิชาชีพของตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะรับมือกับสภาพแวดล้อมและความท้าทายที่ซับซ้อนนี้หลายๆคนก็เริ่มไตร่ตรองนะครับว่าอะไรเป็นสาเหตุให้ทำให้วงการนี้สูญเสียความบริสุทธิ์ดั้งเดิมไปมันถูกขับเคลื่อนโดยผลประโยชน์ทางการค้าหรือการขาดการชื่นชมในความสามารถของนักแสดงไปหรือไม่ในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูงเช่นนี้การปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ขั้นพื้นฐานของผู้มีส่วนร่วมทุกคนถือเป็นกุญแจสำคัญต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมในอนาคตนั่นเองเรื่องราวนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าความขมขื่นและความไร้หนทางที่ไม่มีใครรู้ซึ่งถูกซ่อนอยู่ภายใต้ความเย้ายวนใจนั้นมีอยู่มากเพียงใดนะครับสำหรับนักแสดงรุ่นเยาว์ทุกคนแล้วที่ปรารถนาจะประสบความสำเร็จในอาชีพการแสดงประสบการณ์ของอูจินเหยียนก็ถือเป็นทั้งคำเตือนและกำลังใจที่ดีเลยทีเดียวก็หวังว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์ในอนาคตจะมอบโอกาสมากขึ้นให้กับนักแสดงทุกคนและก็ให้ความฝันอันรุ่งโรจน์ส่องสว่างแก่ทุกคนที่รักการแสดงให้มากขึ้นไปนั่นเองนะครับผู้คนก็เริ่มพูดคุยกันนะครับว่าอะไรทำให้ดารานักแสดงรุ่นเยาว์จำนวนมากรู้สึกไร้พลังในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูงเช่นนี้ มันคือกฎเกณฑ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือการกัดเซาะคุณค่าทางศิลปะโดยทุนเดิมอยู่แล้วในสาขานี้ที่เต็มไปด้วยสิ่งล่อใจและความท้าทายการมอบโอกาสที่เท่าเทียมกันให้กับนักแสดงทุกคนได้กลายเป็นจุดสนใจของสาธารณชนอย่างมากนะครับแม้ว่าประสบการณ์ของอูจินเหยียนจะไม่ใช่กรณีเดียวแต่ความเข้มแข็งและการทำงานหนักของเธอก็ทำให้เธอเปล่งประกายในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเช่นนี้ นักแสดงอาวุโสคนหนึ่งนะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อแสดงการสนับสนุนอู๋จิ่นเหยียนโดยชี้ให้เห็นว่านักแสดงหลายคนในอุตสาหกรรมบันเทิงในปัจจุบันนั้นกำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เมื่อเผชิญกับแรงกดดันจากอำนาจและทุนการที่ใครคนหนึ่งจะสามารถโดดเด่นเหนือคู่แข่งจำนวนมากได้หรือไม่มักขึ้นอยู่กับโอกาสและความแข็งแกร่งควบคู่กันไป เรื่องราวของอูจินเหยียนก็สะท้อนถึงความเป็นจริงเรื่องนี้และความมุ่งมั่นและความพยายามของเธอก็ทำให้คนคิดอย่างลึกซึ้งถึงวิธีการรักษาตัวเองในการแข่งขันและบรรลุถึงเป้าหมายทางศิลปะที่สูงขึ้นนั่นเอง ในการไล่ตามความฝันของเธออูจินเหยียนก็ไม่ยอมแพ้เพราะอุปสรรคจากการเปลี่ยนบทบาทในครั้งนั้นแค่นี้นะครับตรงกันข้ามเธอก็ได้พยายามจนเธอนั้นมีชื่อเสียงจากซีรีส์เรื่องเล่รักตำหนักเหยียนซีนะครับและก็ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและศักยภาพอันโดดเด่นของเธอนั้นออกมาบทบาทนี้ก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนในอาชีพการงานของเธอและทำให้เธอได้รับการยอมรับและความรักอย่างกว้างขวางมากขึ้นไปอีกมากเลยทีเดียวความสำเร็จของเธอก็ไม่เพียงแต่เป็นรางวัลสำหรับความพยายามของเธอเองเท่านั้นแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักแสดงรุ่นเยาว์ที่ประสบความยากลำบากอีกด้วยนะครับอูจินเหยียนก็ได้ใช้ความภาคเพียรและการทำงานหนักของเธอเพื่อพิสูจน์ว่าในอุตสาหกรรมที่ท้าทายเช่นนี้ตราบใดที่คุณไม่ยอมแพ้คุณก็จะมีช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ของตัวเองอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ